สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการการศึกษาออนไลน์เพื่อทุกท่านนะครับ วันนี้รายวิชาการผลิตภาพยนตร์ดิจิทัลจะมาพบกับทุกท่านในตอนที่หนึ่งนะครับในเรื่องของประวัติและหลักการของภาพยนตร์นะครับก่อนจะไปเรียนรู้เนื้อหาด้วยกันนะครับเราไปดูวัตถุประสงค์ของการเรียน ในครั้งนี้ก่อนนะครับ วัตถุประสงค์ของการเรียนในครั้งนี้นะครับประกอบด้วย ข้อแรกนะครับเราจะมาศึกษาความหมายของภาพยนตร์นะครับว่ามีความหมายอย่างไรบ้าง ข้อที่สองนะครับหลักการของภาพยนตร์นะครับข้อที่สามประวัติและวิวัฒนาการของภาพยนตร์นะครับ ในส่วนแรกเรามาดูความหมายของภาพยนตร์นะครับความคำว่าภาพยนตร์นะครับมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษอยู่หลายคำด้วยกันเช่นนะครับ motion picture cinema film นะครับแล้วก็ movie นะครับ ซึ่งคำต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะได้พบได้ยินได้เห็นอยู่เป็นประจำนะครับในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูเรื่องของหลักการการเกิดภาพเคลื่อนไหวกันก่อนนะครับ การที่เราได้เห็นภาพนิ่งหลายๆภาพที่ฉายต่อเนื่องกันนะครับดูเป็นลักษณะภาพเคลื่อนไหวได้นั้นเนี่ยเราสามารถอธิบายด้วยหลักการเห็นเขาเรียกว่าหลักการเห็นภาพติดตานะครับ persistence of vision นะครับซึ่งเป็นหัวใจของหลักการสร้างภาพยนตร์นะครับเพราะภาพยนตร์ก็คือเกิดจากภาพนิ่งแต่ละภาพต่อเนื่องกันอย่างมีระบบนะครับ ซึ่งมีที่มาตั้งแต่ ตั้งแต่ ตั้งแต่การผลิตของเล่นที่ชื่อว่าภาพหมุนนะครับเราเรียกว่าทำทัมบาโทนนะครับทัมบาโทนซึ่งเป็น ภาพนิ่งหลายๆภาพมาหมุนแล้วก็เกิดเป็นภาพติดตาด้วยกันนะครับเรามาดูว่าภาพหมุนคืออะไรนะครับภาพหมุนที่เราเรียกว่าทัมมาโทรปเนี่ยนะครับเป็นของเล่นที่ประดิษฐ์ขึ้นเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับโดยดรวิลเลียมเฮนรี่ฟิสนะครับซึ่งได้แนวคิดมาจาก เซอร์จอห์นเฮอร์เซลนะครับผู้ที่สังเกตว่าสายตาของมนุษย์นะครับสามารถมองเห็นภาพทั้งสองด้านของเหรียญที่หมุนอยู่ได้พร้อมกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาของสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าภาพหมุนนะครับ ต่อไปนะครับผู้ที่สังเกตมนุษย์นะครับว่ามองเห็นภาพทั้งสองภาพของเหรียญอยู่พร้อมกันได้นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพของผู้ที่คิดค้น เครื่องประดิษฐ์นี้ขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับดูวิดีโอนะครับตัวอย่างของ ของเหรียญนะครับหรือว่าของภาพที่อยู่คนละด้านนะครับ ที่ได้เห็นในภาพนี้ก็คือเป็นเป็นด้านหนึ่งเป็นรูปของกรงนกนะครับและอีกด้านหนึ่งเป็นรูปของนกนะครับ ในวิดีโอจะเห็นว่า เราจะเอาภาพมาติดไว้ทั้งสองด้านของกระดาษวงกลมนะครับแล้วก็ใส่ยางที่สามารถบิดเกลียวได้นะครับแล้วก็ บิดเกลียวให้ตึงแล้วก็ปล่อยนะครับเราจะเห็นว่าภาพนกเข้ามาอยู่ในกรงได้นะครับอันนี้เป็นหลักการของการภาพติดตานะครับนะฮะ ที่เราเรียกว่าใช้สิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าภาพหมุนนะครับ ต่อไปนะครับจะมาอธิบายเข้าใจทฤษฎีว่าด้วยการเห็นภาพติดตานะครับที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า persistent of vision นะครับคือหลักการนี้เนี่ยอธิบายถึงการมองภาพต่อเนื่องของสายตามนุษย์นะครับหรือทฤษฎีการเห็นภาพติดตานะครับคิดค้นขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหรือตรงกับคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นะครับโดยนักทฤษฎีและแพทย์ชาวอังกฤษชื่อว่าดรจอห์น เฮอร์สตันปาริสนะครับคือทฤษฎีดังกล่าวนี่นะครับจะมองเห็นภาพต่อเนื่องของสายตามนุษย์นะครับไม่ว่าธรรมชาติของสายตามนุษย์เมื่อมองเห็นภาพใดภาพหนึ่งนะครับหลังจากนั้น ภาพก็หายไปนะครับสายตามนุษย์ก็ยังคงมองภาพนั้น ไว้ที่เรตินาในชั่วขณะหนึ่งนะครับประมาณประมาณเศษหนึ่งส่วนสิบห้าวินาทีนะครับ และหากในระยะเวลาดังกล่าวนะครับมีภาพใหม่ปรากฏขึ้นมาแทนที่นะครับสมองของมนุษย์ก็จะเชื่อมโยงภาพที่สองเข้ามาด้วยกันนะครับและหากมีภาพต่อไปปรากฏขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันก็จะเชื่อมโยงภาพนั้น ให้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าชุดภาพนิ่ง แต่ละภาพนั้นมีความแตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็นภาพที่มีลักษณะขยับเคลื่อนไหวต่อเนื่องกันอยู่แล้วนะครับเมื่อนำภาพเอามาต่อเนื่องกันในระยะเวลากระชั้นชิดกันเราก็จะสามารถมองเห็นภาพเคลื่อนไหวนั้นได้อย่าง มองเห็นภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับอันนี้เป็นทฤษฎีว่าด้วยเรื่องของ การเห็นภาพติดตานะครับ นะครับท่านผู้ชมก็ได้ได้รับทราบเรื่องทฤษฎีหลักการภาพติดตากันแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูประวัตินะครับประวัติของภาพยนตร์นะครับนะฮะ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เนี่ยนะครับคือเอ็ดเวิร์ด ไมบิชนะครับซึ่งเป็นช่างภาพชาวอังกฤษเนี่ยนะครับ ได้คิดค้น หรือได้มองมองเห็นว่า ว่าภาพภาพนิ่งหลายๆภาพเนี่ยเราสามารถเอามาต่อเรียงเป็นภาพเคลื่อนไหวได้เขาก็ได้ คิดค้นวาดภาพนะครับถ้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นภาพภาพม้ามีอากัปกิริยาที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็เป็นซึ่งเป็นภาพนิ่งภาพนิ่งแต่ละเฟรมแต่ละเฟรมนะครับ คุณหมอเนี่ยท่านก็ได้ได้เอาภาพนิ่งหลายๆอากัปกิริยาเนี่ยมาต่อกันนะครับและให้เกิดเกิดเป็นภาพต่อเนื่องได้นะครับในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นะครับ Thomas Alva Adison นี่นะครับ และก็ผู้ร่วมงานของเขาชื่อ William Kennedy นะครับดิกสัน William kenady dickson เนี่ยนะครับ Thomas Alva Adison เราก็ทราบอยู่แล้วนะครับเป็นผู้ที่จะคิดค้นหลอดไฟนะครับนะฮะภาพนี้ก็เป็นภาพของ William kenady dickson นะครับซึ่งเป็นผู้ร่วมงานของ Thomas Alva Adison นะครับก็ได้ประดิษฐ์กล้องที่เรียกว่า Kinetoscope นะครับ Kinetoscope นะครับคือเป็นลักษณะตู้สูงประมาณสี่ฟุตนะครับที่เราเรียกกันว่าถ้ำมองนะครับมีลักษณะของการดูผ่านช่องเล็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นที่มานะครับของการเกิดเกิดการมองภาพนะครับซึ่งในตู้นี้ก็จะมีมีฟิล์มพาดไปพาดมานะครับแล้วก็เวลามองต้องมองจากด้านบนของของตู้นะครับ คนไทยเราก็ใช้คำว่าถ้ำมองนะครับซึ่งซึ่งท่านผู้ชมก็ดูได้จากภาพประกอบนะครับก็หน้าตาของ Kinetoscope จะเป็นอย่างนี้นะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับจอร์จอีสแมนนะครับก็ได้เป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นฟิล์มเราว่าฟิล์มสารไวนะครับได้จดชื่อลิขสิทธิ์ในนามของ Eastman Kodak นะครับก็เป็นคนเป็นคนแรกนะครับที่ประดิษฐ์ฟิล์มขึ้นมานะครับก็ทำให้ ให้ฟิล์มเนี่ยได้เกิดขึ้นนะครับนะฮะ ต่อมานะครับในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับสองพี่น้องตระกูล ลูมิแอร์นะครับชาวฝรั่งเศสได้พัฒนาภาพยนตร์ถ้ำมองของเอดิสัน ขยายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับให้สามารถฉายขึ้นจอขนาดใหญ่แล้วก็ดูได้พร้อมกันได้นะครับซึ่งอดีตเนี่ย Thomas Alva Adison กับเพื่อนของเขาเนี่ยได้ผลิตเป็น เป็นถ้ำมองเป็นกล้องที่ต้องมองคนเดียวนะครับต่อมาก็ได้ผลิตเป็นกล้องที่สามารถฉายขึ้นจอขนาดใหญ่พร้อมกันได้นะครับ จึงเป็นที่มาของ Cinema Cinemascope นะครับต่อไปนะครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด นะครับโดยความร่วมมือระหว่างโทมัสอาร์แมสนะครับแล้วก็ C. Francis Jenkins นะครับแล้วก็เอดิสันนะครับได้เรียกเครื่องฉายภาพยนตร์ชนิดนี้ว่า Biograph นะครับอันนี้เป็นภาพของโทมัส อาร์เมสนะครับได้ได้ผลิต เครื่องฉายภาพยนตร์ที่เรียกว่า Biograph ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ ซีเซอร์ฟรานซิสนะครับเจดคิสนะครับ เรียกเครื่องฉายภาพยนตร์ชนิดว่า Biograph นะครับ Biograph นะครับซึ่งจะช่วยให้การถ่ายภาพยนตร์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามาดูวิวัฒนาการของภาพยนตร์นะครับก็เราทราบว่าในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับสามารถผลิตกล้อง ถ่ายภาพยนตร์ได้นะครับเครื่องแรกของโลกได้สำเร็จขึ้นนะครับแต่เป็นเครื่องฉายในลักษณะของถ้ำมองนะครับถ้ำมองเราเรียกว่า Peep-Show นะครับที่ดูได้คราวละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับมีลักษณะการดูผ่านช่องเล็กๆนะครับภายในฟีภายในกล้องเนี่ยภายในเครื่องดูเนี่ยก็จะมีฟิล์มภาพยนตร์ซึ่งถ่ายด้วยกล้อง Kinetograph นะครับที่เอดิสันกับเพื่อนเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมานะครับฟิล์มในในยุคนั้นเนี่ยก็มีความยาวประมาณห้าสิบฟุตนะครับวางพาดไปพาดมาในเครื่องนะครับเคลื่อนที่เป็นวงรอบนะครับผ่านช่องที่มีแว่นขยายกับหลอดไฟฟ้านะครับด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่ประมาณสี่สิบแปดภาพต่อวินาทีนะครับต่อมาก็ลดลงเหลือสิบหกภาพต่อวินาทีอันนี้ก็เป็นเป็นยุคยุคที่หนึ่งยุคบุกเบิกนะครับตั้งแต่คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ